เฮ้ยห่วงยางไม่ค่อยลอยเลยมันห่วงยางมันเล็กไม่โตโอ้ โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยน้ำแรงใช้ได้เลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเพื่อนกัน Channel นะครับก็ตอนนี้เราเปิดคลิปกันที่ปางช้างระยองครับปางช้างระยองก็มีแกะมีแพะมี คิงคอง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดระยองนะครับก็ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเที่ยวชมได้ เห็นเขาว่าสวยนะแต่ผมก็ยังไม่เคยเข้าไป ก็มาเรื่องเราดีกว่า ห่างหายไปนาน ไม่ได้ทำคลิปซะนานเลยก็โควิดด้วยครับแล้วก็ เอ่อผมพอดีประสบอุบัติเหตุเข่าขวาเอ็นขาดก็เลยพักรักษาตัวนานเลยเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ สวนกำนันต้น
Okay.
เหมือนเดิมครับที่จันทบุรีพอดีพี่เจ้าของเขา ทำใหม่ทำปรับปรุงพื้นที่ใหม่ สวยสวยมากเลย ก็เลยอยากเห็น แล้วมันเดินทางไม่ไกลด้วยตอนนี้ ขามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวไปใกล้ๆกันแล้วกันลองไปดูที่ว่าจะสวยเหมือนที่พี่เขาถ่ายรูปลงลงลงเพจหรือเปล่า ถ้าตามเพจนี่สวยจริงนะครับแล้วก็มีล่องล่องห่วงยางด้วยล่องอะไรด้วย ก็ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ออกเดินทางกันต่อเลย พอเลี้ยวเข้ามาจากปากทางก็จะเป็นทางดินที่เราเคยมาคราวที่แล้วครับ ก็จะเป็นดินกับหินก็ขี่ต้องระวังครับมันจะลื่นๆหน่อย พอขี่ไปได้สักพักหนึ่ง เอ๊ะเห็นอะไรยาวๆขวางทางอยู่ งู งูอะไรไม่รู้ครับตัวดำๆยาวเลย เราก็กลัวแล้วก็หยุดรอดูให้มันเข้าข้างทางก่อน มันก็เข้าไปได้หน่อยนึงยังโผล่หางอยู่ไอ้เราก็ไม่กล้าผ่านสักพักมันพุ่งออกมาถอยสิครับ ก็ถอยดูท่าทีมันอยู่สักแป๊บหนึ่ง มันก็ไม่ยอมเข้าไป เราก็ไม่กล้าไป มันเหมือนมันกินอะไรอยู่ครับ ไอ้ผมก็กลัว กลัวมันขี่มันฉกคอทำไง พอมันเข้าไปแล้วก็บิดหนีเลยคันนี้ เนี่ยทางมันจะเป็นเป็นเหมือนเลนเหมือนฝนมันเพิ่งตกใหม่ครับก็เป็นโคลนหน่อย ลื่นๆงูแล้วก็กลัวแล้วก็ขี่นี่ระวังล้มก็กลัวเพราะรถก็หนักเพราะของเยอะครับ พอขี่ไปได้สักพักเรียบร้อยติดลม
ไปไม่ได
แย่แล้วแย่แล้ว ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับสวนกำนันต้น หาที่นอนก่อน วันนี้เหมาลานอีกแล้วคนเดียว เอาตรงหญ้าดีกว่าโซนใหม่ เรามาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ สวนกำนันต้น ตะกี้ไปขี่หาลานมา หาลานกางเต็นท์มาก็ คราวที่แล้วเรานอนลานตรงนู้นเดี๋ยวจะพาลงไปดูครับ อันนี้เป็นลานใหม่นี่ลานใหม่ ลานใหม่ก็ สวยครับปูหญ้าเต็มเลย นู่นเป็นลำธารข้างล่าง เดี๋ยวกลางตรงนี้ครับใต้ต้นไม้ เหมาลานครับวันนี้เหมาลาน เดี๋ยวผมกางเต็นท์ก่อนเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวว่ากันใหม่ เห็นเขาล่องห่วงยางกันแล้วอยากล่องมั่ง น้ำแรงใช้ได้เลยน้ำหนาวมาก เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งท่าก่อน น้ำแรงอยู่ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเรามาล่องห่วงยางกันนะครับที่ สวนกำนันต้น แต่แม่เขาล่องเขาไปแรงกันทำไมผม นั่งแล้วมันยังไม่ไปเลยเดี๋ยวจับก่อน ไป ไปไหมไปไหม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหอุ้ยน้ำแรงใช้ได้เลยครับ วู้ เอาได้ได้ได้ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยน้ำแรงใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ดูตรงนู้นนะตรงนู้นเหมือนเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนน้ำตกเลยอ่ะนู้นน่ะ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว วู้ โอ้ยตูดแท่งหินโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ โห โอ้ โอ้ เฮ้ยมันครับ เอาได้เลยเอาได้เลย โอ้ มันจะลอยไปถึงไหนเนี่ย เดี๋ยวเข้าฟังกัน เข้าฟังกัน เดี๋ยว มันมันมันเดี๋ยวโยกโยก เข้าฟัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใจเย็นใจเย็นใจเย็นเบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้ โอ้โหต้องเบรกไปก่อนผู้ชม เอ้ยต้องเบรกไว้ก่อนนะ ไม่งั้นไปไกลแน่ โอ้โหโอ้ยมันมัน มันมัน ไปไปไป โหดูครับ ดูบรรยากาศ โอ้โหโคตรสวย มันมันมัน ไปอีกไปอีก โอ้โหไอตรงไอตรงแก่งตรงนั้นน่ะ แรงเลย เอาได้เลย นี่ถ้าไม่ เราไม่ ไม่ดักไว้นี่ ไปถึงไหนนี่ น่าจะไปออก ทะเลเลยเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกสักรอบอีกสักรอบมันมัน เขาก็ไม่ค่อยดี เออมันนะ มันมันโอ้ตรงนี้น้ำแรงครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยเดินไม่ค่อย ขึ้นฝั่งแล้ว เฮ้ย เกือบไป แข้งขาไม่ค่อยดีต้องระวัง เนี่ยครับ อันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ครับกิจกรรมใหม่ของ ลานกางเต็นท์สวนกำนันต้น ข้างบนก็ก็กำลังพัฒนานะครับ เออมันดี น้ำแรงอยู่นะครับ คราวที่แล้วผมมาน้ำยังน้อยอยู่แต่ตอนเนี้ย โอเคเลย ปกติเขาจะ ให้ล่องจะมีรถไปส่งนะครับ จะมีรถไปส่งให้ล่องระยะทางก็โอ้โหหลายกิโลอยู่ แต่คราวนี้เราคนเดียวเกรงใจ เกรงใจพี่เจ้าของพี่เจ้าของ ดีดีดีมากๆนะครับ เห็นพี่ก็บอกว่าถ้า ไปรับเนี่ยถ้าปล่อยตรงสะพาน แล้วไปรับอีกสะพานหนึ่งเนี่ย ประมาณหกกิโล ระยะทางหกกิโล ก็น้ำมันแพงอยู่ช่วงนี้ เกรงใจพี่เขาเราแค่นี้ก็มันแล้วเนี่ย อีกสักรอบอีกสักรอบ เดี๋ยวเอาเอางี้ก็ได้ ใกล้ๆหินแม่น้ำปกตินะครับมันมันจะลื่นนะต้องต้องคอยระมัดระวังกันด้วย เอาเอา ไป ไปไป ไป เดี๋ยวชิดริมฝั่งไว้ วู้ มันมัน น้ำแรงนะแต่ก็จะมีตูดกระแทกหินบ้างนะ ไหลแล้วไหลแล้ว เนี่ยตรงนี้แก่งโอเคเลย มันมันมัน เอ้ยห่วงยางไม่ค่อยลอยเลยมันห่วงยางมันเล็กก็ตัวผมใหญ่ ไปแล้ว ตรงนี้น้ำแรงอยู่ ยกขาขึ้นหน่อยก็ดีนะครับขากระแทกหินโอ๊ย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  โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้โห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  โอ้โหเลย โอ้ โห เอาเรื่องเลย โอ้ เนี่ยตรงนี้มันมากเลย แต่ก็ต้องระวังหินนะ อ่าเข้าฝั่งนี้แล้ว เราต้องขึ้นฝั่งนู้นที่พักอยู่ฝั่งนู้นแล้วมาอยู่ทำไมฝั่งนี้เนี่ย ลอยข้ามก่อน โอ้น้ำแรงมากนะ น้ำแรงอยู่นะต้องคอยระวังลื่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อนเมื่อกี้ล้มไปรอบแล้ว เดี๋ยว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  โอ๊ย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  โอ๊ยเข่าก็ไม่ค่อยดี โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเอาได้ที่แล้ว ยันมา เฮ้ย มัน ดูบรรยากาศครับ ยามเย็น อ้าวอ้าวอ้าว มา ได้เวลาชาบูครับ ได้เนื้อน่องลายมา จากโลตัสนี่เนื้อน่องลาย อร่อยน่องลายสไลด์ แล้วก็ น้ำจิ้มเนี่ยผมไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นมีป่ะนะแต่จังหวัดระยองเนี่ยมีเนี่ยน้ำจิ้มแชมป์เนี่ยครับ อร่อย ลองหาซื้อดูครับตามตลาดนัดนะ ตามห้างผมไม่เห็นมีขายเลย มา ลองลอง นี่นี่ เนื้อล่องลายนุ่มๆเลยเนี่ย นุ่มๆเลย อ่ะ ใส่ไป ลายนุ่มๆ เนี่ยน้ำจิ้มแชมป์จะเป็นไงครับ ช่ำๆเลยช่ำๆเลย ช่ำๆเลยดูควันเนี่ย โอ้ โอ้โห อือหือ สุดๆ สักชิ้นอีกสักชิ้น มา ลองสิ นี่นี่นี่ ดูควัน ช่ำช่ำช่ำดูช่ำๆเลยนี่นี่ดูควันเนี่ยอือหือ อือหือ สุดยอด แก้ว เที่ยวอย่างมึงช่องไอดอลผม อือหือ อีกสักชิ้น เนี่ย ชาบูนี่มันสุดๆจริงๆนะถ้าเจออากาศอย่างเงี้ยครับ เนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิ ดูดู ดู ดู อือหือ โอ้โห ร้อน ร้อน เดี๋ยวกินก่อนครับ เดี๋ยวว่ากัน ก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ นอนฟังเสียงคลื่น เสียงคลื่นลมเย็นๆเอื่อยๆมีฝนปรอยไปนิดนึงครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไร ไฟก็เขามีไฟสว่างเป็นจุดๆอยู่นะครับ พี่เขากำลังทำกำลังพัฒนา แต่ตอนนี้ผมถือว่า โอ้จากครั้งที่แล้วที่ผมมานี่ครั้งนี้ถือว่าพัฒนา สวยเลยอ่ะสวยมากแล้วพื้นที่กว้างมาก มีหลายโซนครับมีทั้งโซนเป็นหญ้าโซนเป็นดินโซนริมน้ำ หลายโซน เยอะมากห้องน้ำก็สะอาด แล้วหมาที่เนี่ย น่ารักมาก ไอศีระครับลองมาดูหาไอศีระนะหน้าตามันตลกมาก แล้วก็น่ารักมาก ศีระ แล้วก็ถ้ามานะ มาห้ามพลาดเลย ล่องห่วงยาง หลายกิโลอยู่นะแต่วันนี้ผมเอาแค่ช่วงสั้นๆเพราะว่า ผมแค่คนเดียวไงถ้ามาเป็นหมู่คณะนะพี่ก็จะไปปล่อยตรงสะพาน หลายกิโลอยู่ แล้วมันก็ล่องเห็นวิวสองข้างทาง คือ ใครจะคิดว่า จันทบุรีมีแบบนี้ มันไม่ได้ไม่ได้ไกลจากระยองไม่ได้ไกลจากกรุงเทพอะไรเท่าไหร่เลย แล้วมีทั้งภูเขาอากาศก็ดี พื้นที่ก็ ดี สะดวกสบาย แล้วพี่เจ้าของทั้งพี่กำนัน แล้วก็ แฟนพี่กำนันนี่สุดๆ ยิ่งลูกชายด้วย โอ้โห ดีมากครับ บอกเลยต้องมาที่นี่ต้องมา ผมมาสองรอบแล้ว ผมไม่เคยไปที่ไหนที่ว่าไปทำคลิป ไปเที่ยวเนี่ยสองรอบเลยนะ เนี่ยที่นี่ครั้งแรก และต้องมาอีกแน่นอน เพราะว่าพี่เขากำลังจะสร้าง ร้านกาแฟ แล้วก็ เอ่อ เป็นน้ำตก แล้วมีปลาคาร์ฟโอ้สวยมาก แล้วตรงสวนยางนี่จะทำเป็นบ้านพักอีกโอ้มีโครงการเยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวผมได้มาอีกแน่นอน สวยมากครับ สวยมาก ก็คืนนี้ น่าจะประมาณนี้ครับ ไม่ไม่ ไม่มีแล้ว คงนั่งชิลกินอะไรเล่นๆ นั่งดูวิว ฝนเริ่มปล่อยมาอีกแล้ว เดี๋ยวก็เถิบเข้าไปข้างในก่อน ก็ พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ครับ ตื่นเช้าเดี๋ยวจะบินโดรนให้ดู บรรยากาศยามเช้า หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็ตื่นเก็บของเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วข้างหลัง ขยะเก็บกลับให้หมดนะครับ ก็เมื่อคืนนอน เมื่อคืนนอนก็ หนาวเลย อากาศดีมาก ไม่เจอฝนเลย โชคดีมาก ดูบรรยากาศตอนเช้าครับน้ำได้ยินเสียงน้ำไหลทั้งคืน ฟินฟิน อากาศดีมาก ก็ที่นี่พี่เขากำลังทำอีกหลายอย่างเลยนะครับ ตรงสวนยางข้างในนู้นก็จะทำเป็นบ้านพัก ตรงนู้นก็เป็น เอ่อคาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่มีร้านกาแฟมี น้ำตกที่กำลังสร้างมีบ่อปลาคาร์ฟ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ว่าจะสวยขนาดไหนแค่เนี้ย ผมมาครั้งแรกกับครั้งนี้ก็ ไม่ได้ ไม่ได้ห่างกันมากเท่าไหร่ไม่กี่เดือนโหแต่เปลี่ยนแปลงมาก นอนสบายครับ บอกเลยว่า ถ้าใครจะมามุมนี้เลย มุมที่ผมนอนนี่ โอเคเลย กลางวันก็ร่มต้นไม้ต้นนี้ให้ร่มดีมากกลางคืนมันเป็นช่องไงครับ ลมเข้าทั้งคืนเลย เย็นสบาย วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวกลับบ้านละ เดี๋ยวจะบินโดรนอีกแป๊บนึงเดี๋ยวกลับบ้านละ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย เก็บของเสร็จเรียบร้อย เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ช่องเพื่อนกัน Channel ด้วยนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับผม กลับแล้วครับพี่ สวัสดีครับ <laughs> ศีระ เล่นน้ำไหนมา ฮะ บ๊ายบายมือมือไหนมือไหนกลับแล้วนะ กลับแล้วนะ อ่ะมือหน่อยมาเร็ว มือมามือมา มือมานั่นนะ ไปแล้วนะ พี่ พี่เจ้าของบอกว่า ทางเข้ามันมีสองทางนะครับ ทางเข้ามีสองทาง ผมก็ดันมาแต่ทางเดิมเมื่อวานทางเมื่อวานที่ว่าเละๆที่เจองูอ่ะ อันนั้นเป็นทางที่เขาไม่ค่อยได้ใช้กันแล้ว เราก็ไม่รู้แล้วก็มาในทางนั้น คิดว่าทาง adventure มันเหลือเกินมีทั้งงูมีทั้ง ติดลม เดี๋ยวผมจะพาออกอีกทางหนึ่งครับ ซึ่งเป็นทางที่เขาใช้กันประจำ ทางคนปกติอ่ะ ผมมัน ชอบหลงทาง <laughs> ไปครับ นี่เป็นทางแยก เมื่อวาน เมื่อวานเรามาทางนู้น ทางนู้นทางเละ นู่นเมื่อวานเรามาทางนู้นทางเละดูทางครับ ที่เจองู เขาไม่ค่อยใช้กันแล้วถ้ามาที่นี่อันนี้ทางปกติเดี๋ยวผมจะพาออกทางนี้นะครับ นี่มีป้ายสวนกำนันต้น เอ๊ะเขาก็มาทางนี้กันผมไปทำไมไปทางนู้น นี่ทาง มันก็เป็นหิน เหมือนฝั่งนั้นนะครับแต่มันมันไม่เละ มันไม่ค่อยมีโคลนนะเมื่อวานผมลองออกมารอบนึงละ ไปซื้อของ เนี่ยมันก็เป็นเหมือนทาง ไม่เท่าฝั่งนู้น วิ่งสบายอยู่ ถ้าใครจะมา มาทางนี้นะครับ เนี่ย ถึงปากทางแล้ว โอ้โหเนี่ยป้าย ใกล้มาก ผมนั่นทะลึ่งไปทางนั้น ไปครับกลับบ้านเราดีกว่า โทษนะครับโทษนะครับ ถ้าผมผมจะออกไปเส้นเส้นหลักไปทางไหนครับเนี่ย
เส้นหลักอะเหรอเนี่ยค่ะออกไม่ตรงไปเลย
อ๋อตรงไปนี่ใช่ไหมครับ
ตรงแล้วจะมีทางเลี้ยว
อ๋อครับขอบคุณมากครับ